สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ วันนี้เราจะมาวาด เป็นตัวการ์ตูนนะครับ ที่จะวาดง่ายๆ เรามาวาดกันเลยดีกว่าครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราวาดเป็นเจ้าหญิงดีกว่า เจ้าหญิงอะไรสักอย่างไม่มีชื่อครับ แต่ว่า ให้ได้หัดวาดกัน โค้งหน้าโค้งๆนะครับ อ้วนๆหน่อยก็ดี การ์ตูนอ้วนๆจะน่ารักนะครับ ถ้าผอมๆจะดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แล้วก็ทรงผม เจ้าหญิงเราจะ มีทรงผมที่ วันนี้จะเป็นทรงแบบวาดยากนิดนึงนะครับ สลับฟันปลา แล้วก็ตา ตาเจ้าหญิงวันนี้จะเป็นเจ้าหญิงตาโตนะครับ เราจะขีดตรงนี้ไว้นะครับ เป็นขอบตาล่าง เสร็จแล้วก็ จะมีขอบตาบนนะครับ ขอบตาบนเราจะเส้นหนาหน่อยนะครับ หนากว่าขอบตาล่าง เพราะว่าขนตาบนจะหนากว่า เจ้าหญิงอาจจะมี ขนตายาวๆด้วย แล้วก็ อีกข้างหนึ่งนะครับ วาดตาล่างก่อน เสร็จแล้วก็ วาดตาดำครับ แต่ทีนี้พอวาดขอบตาบนเราจะ ไม่วาดหางตามาทางฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า หางตาต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เจ้าหญิงจะยิ้มเล็กน้อย อ่า ไม่ต้องยิ้มเยอะวันนี้ แล้วก็หูนะครับ คิ้วเราอาจจะไม่ต้องวาดเพราะว่าตอนนี้ถูกผมปิดอยู่ อ่ะ เดี๋ยวทรงผมเราค่อยมาวาดทีหลังนะครับ ต่อมา ชุดเจ้าหญิงนะครับ เปิดคอกว้างเหมือนเดิม แล้วก็ตัวนะครับ ลากลงมานิดนึง ชุดนี้มีผ้าคาดเอวด้วย เสร็จแล้วก็เป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงเจ้าหญิงกว้างๆนะครับ กว้างๆเหมือนเป็นสุ่มเป็นอะไรพวกนี้ครับ ใส่ลวดลายให้ชุดเจ้าหญิงนิดนึง แขนเสื้อเจ้าหญิงมีระบายนะครับ เป็นเหมือนลูกนะลูกไม้เหมือนอะไรพวกนี้เพื่อจะได้ดู ดูแบบมีรายละเอียดมีอะไรน่ารักนะครับ เจ้าหญิงเอามือไขว้หลัง ปึ๊บ วาดง่ายดี แล้วก็ผมนะครับ อ้าว อันดับแรกก่อนจะวาดผมเดี๋ยวเราวาดเป็นมงกุฎเจ้าหญิงก่อน แล้วก็เป็นผมนะครับ มงกุฎนี้จะทำให้ผมเจ้าหญิงเป็นมวยขึ้นไป มี <coughs> มีเป็นปอยผมอยู่ตรงแถวคอด้วย อ่า เสร็จแล้วนะครับ รูปเจ้าหญิงเป็นไงครับ ยากไหมเอ่ย คงไม่ยากนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของเราต่อไปนะครับ ถ้าวาดไม่ทันย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ หรือไปหัดวาดตัวการ์ตูนอื่นๆจากคลิปอื่นๆของเรานะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ